เส้นทางการเงินคนเกิดวันอาทิตย์ คนวันอาทิตย์นี่นะอันดับแรกเลยอ่ะ วาจาเราเป็นที่เกรงขามเป็นที่โดดเด่น รูปร่างลักษณะบุคลิกหน้าตาเราอ่ะ ก็ไม่แพ้กัน เวลาที่เราเจอใครอ่ะสมมติเรา ออกจากบ้านไป นะเจอคนประมาณ10คนนะที่ได้พูดคุยในแต่ละวันกลับมา เรานั่งนึกเราจะจำหน้าคนคนหนึ่งได้นั่นเป็นคนเกิดวันอาทิตย์เพราะความโดดเด่นของเขามันจะอดไม่ได้ที่เราจะจดจำดังนั้นนะ เส้นทางการเงินคนเกิดวันอาทิตย์นะมันเกิดมาจากการที่คนจำเราได้ ถ้าเราจะขายสินค้าอะไรถ้าเราจะทำแบรนด์อะไรถ้าเราจะไปปรากฏตัวที่ไหนคนจะจดจำเราแล้วก็ คนจำได้ใช่ไหมอยากจะซื้อของก็ซื้อกับคนนี้อยากจะจ้างก็จ้างคนนี้อยากจะ คุยกับคนสักคนหนึ่งที่เราก็คุยกับคนที่เราจำได้ไงคนวันอาทิตย์เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีวาสนาของการโดดเด่นดังนั้นเนี่ยเวลาที่จะปรากฏตัวเนี่ยนะมันก็เหมือนกับชนะใจก็ไปครึ่งหนึ่งแล้ว คนวันอาทิตย์นี่เป็นคนที่มีวาทศิลป์ดีคนหนึ่งเป็นคนที่ขายอะไรก็แพงไปหมดอ่ะ ของชิ้นเดียวกันคนเกิดวันอาทิตย์นะหยิบจับมาถือมาพูดมาคุยนะขายได้ราคามากกว่าคนอื่นขายดังนั้นเริ่มเห็นใช่ไหมคนเกิดวันอาทิตย์นะเส้นทางการเงินขายของราคาแพง จริงๆคนเกิดวันอาทิตย์จะขายของอะไรก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราขายของราคาแพงเนี่ยเราอ่ะจะถือว่าได้ใช้ศักยภาพตัวเองเต็มที่โอ้โหเราก็ขายอะไรมันก็ดูแพงไปหมดแล้วเราไปขายของราคาถูกๆมันก็ได้นะแต่อะไรได้น้อยกว่าวาสนาที่เราควรได้ดังนั้นอันดับแรกขายของราคาแพงมั่นใจไปเลยคนอื่นขายไม่ได้เราขายได้ ของแบบเดียวกันเนี่ยนะ <laughs> แต่ว่ามันมีมูลค่า เขาเรียกมูลค่าเพิ่มที่อยู่ในมือเรา ทีนี้ถ้าเรามองในเรื่องของรสนิยมมันก็มีส่วนการเลือก ที่จะ หาเงินหาทองจากสินค้าจากบริการจากองค์กรจากตำแหน่งที่เราอยู่ตรงนั้นน่ะมันทำให้ลงตัวไปหมดอ่ะที่มันจะทำให้เรามีรายได้เพิ่มไงดังนั้นเนี่ยเราเลือกที่ที่เราอยู่ เราเลือกสินค้าเราเลือกบริการเราเลือกทำเลเราเลือกการประดับตกแต่งนั่นแหละมันเป็นสิ่งที่วันอื่นน่ะเขาทำได้ไม่ดีเท่าเราดังนั้นจงใช้ศักยภาพนี้คือขายของหรืออยู่ในตำแหน่งหรืออยู่ในจุดที่มัน เขาเรียกว่าทำให้เราเกิดประโยชน์สูงสุดนะเกิดความโดดเด่นแล้วก็ไปสร้างเป็นมูลค่าที่สูงสุดทีนี้รอยรั่วทางการเงินของเราเนี่ยมันเกิดจากเราคิดไม่ทัน ไม่ใช่ว่าเราคิดช้านะ แต่คิดไม่ถึงว่าคนบางคนหลายๆคนเนี่ย จะหักหลังเราได้เนื่องจากเป็นคนใจใหญ่เราเป็นคนที่ทำอะไรแล้ว ให้ใจคนแล้วก็ไว้ใจไปเลย ที่เขาเรียกว่ารักแล้วรักเลยเนี่ยคนวันอาทิตย์จะเป็นอย่างนั้นจริงๆพอรักแล้วรักเลยพอโดนโกงก็โดนเลย <laughs> ดังนั้นคนวันอาทิตย์นี่ มันจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆคือเมื่อเราตะลุยไปข้างหน้าเพื่อสร้างความยิ่งใหญ่ของเราใช่ไหม แต่ลืมหันมามองหลังลืมหันมาระวังหลังปรากฏว่าเอ๊ะทำไมหลายต่อหลายครั้งเราโดนคนที่เราว่ารักมากที่สุดไว้ใจไม่สุดหักหลังได้ซ้ำแล้วซ้ำอีกนี่ไม่นับว่าเป็นคนที่เราอ่ะเคย ช่วยเหลือนะตอนที่ลำบากไม่นึกถึงเราไอ้ตอนที่สบายขึ้นมาแล้วเนี่ยเรามาหักหลังเรายังมาต่อว่าเลยคนวันอาทิตย์นี่ไม่ต้องแปลกใจนะชีวิตจะเจอกับสิ่งนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่เป็นไรที่ผ่านมาช่างมันนะนับจากวันที่จะเจอกับอาจารย์อาจารย์ปลุกเสก แหวนสมบัติจักรพรรดิไว้คู่หนึ่งมีทั้งแหวนเงินแล้วก็แหวนทองคู่กัน อาจารย์ให้ไปทั้งคู่เลยนะแหวนสมบัติจักรพรรดินี้เนี่ยถ้าได้ไปแล้วเราจะสวมใส่คู่กันหรือวันละวงก็ได้หรือถ้าไม่ได้สวมใส่เราจะวางที่เก็บเงิน ที่ที่เรา ใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์กระเป๋าถือก็ได้หรือบางคนบอกเอามาร้อยใส่กับสร้อยนะก็เป็นจี้ก็เป็นเหมือนกับสิ่งที่มีพลังอ่ะสองอย่างก็คือแหวนสมบัติจักรพรรดิหนึ่งนะทำให้เราหาเงินคล่องเวลาที่เราคิดจะหาเงินหาทองจากสิ่งใดก็แล้วแต่มันจะหาคล่องหาเข้ามาได้มากแล้วสองคือจะอุดรอยรั่วทางด้านการเงินไม่ให้คนอ่ะมาโกงไปได้ไม่ให้เราอ่ะเป็นเงินรั่วไหลกับสิ่งที่เราแบบบางทีจ่ายโดยที่แบบคิดไม่ทันไงกว่าจะรู้สึกตัวอีกทีเราจ่ายเกินไปละหรือว่าเราจ่ายมากเกินไปเราไม่ควรจ่ายอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรายับยั้งชั่งใจถ้าเรามีแหวนสมบัติจักรพรรดินี้อยู่กับตัวใช่ไหมก็จะเป็นสิ่งที่ตรึงเราเอาไว้ให้เราเนี่ยมุ่งมั่นหาเงินแล้วก็มุ่งมั่นที่จะเก็บเงินเก็บทองไว้ได้ดังนั้นถ้าหากว่าเมื่อครอบครองเสร็จแล้วแล้วก็ทำตามวิธีที่อาจารย์พูดเนี่ยเส้นทางของความยิ่งใหญ่ใช่ไหมในการสร้างตัวสร้างครอบครัวในการที่อุดรั่วทางการเงินก็จะเข้ามาสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์สำเร็จทุกประการ